เพราะเมื่อพระสงฆ์องค์เณรมีคุณภาพ จะเกิดอะไรขึ้น สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้น โดยเฉพาะพระท่านมีความรู้ปริยัติดี เข้าอกเข้าใจดี แล้วท่านก็ลงมือปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เอาความรู้ปริยัติซึ่งเป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่เรียกว่าศาสนพรหมจรรย์ ศาสนพรหมจรรย์เนี่ยคือการศึกษาปริยัติ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์นะอาทิพรหมจรรย์ก็คืออาชีวธรรมกศีล มัคคพรหมจรรย์ก็มรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นเนี่ยพรหมจรรย์ทั้งสามคือศาสนพรหมจรรย์การพระธรรมคำสั่งสอนอันประเสริฐ ท่านจะถ่ายทอดให้กับพระสงฆ์องค์เณร ถ่ายทอดให้กับญาติโยม เมื่อพระสงฆ์มีความรู้แล้วไปตรงนี้มีงานบวชก็เทศเรื่องงานงานบวช มีงานแต่งก็เทศเรื่องหน้าที่สามีหน้าที่ภรรยา มีงานศพก็เทศเรื่องอสุภกรรมฐาน เทศเรื่องมรณานุสติกรรมฐาน ไม่ว่าญาติโยมมีกิจการงานใดก็ตาม พระสงฆ์ที่มีความรู้ปริยัติ แล้วนำเอาความรู้นั้นมาทดลองใช้ในวัดจนเห็นผลแล้วก็จะนำเอาองค์ความรู้คือคำสั่งสอนเนี่ยไปบอกกล่าวสั่งสอนญาติโยม ญาติโยมก็จะรู้จักทางนะที่เราสวดบทสรพัญญะว่าชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย เป็นต้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะนำเอาคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้ทางบรรเทาทุกข์คืออะไร โยม เกิดเป็นคนแล้วเนี่ยต้องขยันหานะ เก็บรักษาเป็นนะ คบเพื่อนดีนะ เลี้ยงชีวิตพอเพียงนะ ถ้ามีสี่อย่างเนี้ยหาทรัพย์มาใช้ได้ เมื่อหาทรัพย์มาใช้ได้ เมื่อมีทรัพย์แล้วก็จะมีความสุขจากการใช้ทรัพย์ มีความสุขจากการไม่ต้องเป็นหนี้ มีความสุขจากการบริโภคนะ มีความสุขจากการที่ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ความสุขของฆราวาสขั้นพื้นฐานเนี่ยก็จะมี นอกจากมีความสุขระดับนี้แล้ว เรียกว่าประโยชน์ในชาตินี้มีอยู่มีกินมีความสุข มีเงินทองมีใช้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ไม่ต้องไปทำผิดกฎหมาย ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ การใช้จ่ายไม่เกินตัวเพราะมีหลักธรรมเอาไปใช้ อันนี้เรียกว่าชี้ทางบรรเทาทุกข์ บรรเทาทุกข์ขั้นที่หนึ่งคือได้มนุษย์สมบัติ แล้วก็มีความสุขในมนุษย์ บรรเทาทุกข์ขั้นที่สองคือมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีสุตะ มีปัญญา ถ้ามีห้าอย่างนี้แล้วความสุขในสวรรค์ก็มี ถ้ามีความสุขในมนุษย์ มีความสุขในสวรรค์ นั่นแหละพระสงฆ์ท่านชี้ทางบรรเทาทุกข์ คือในสังสารวัฏเนี่ยจะเต็มไปด้วยความทุกข์ก็จริง แต่เมื่อใดก็ตามมีมนุษย์สมบัติมีสวรรค์สมบัติ นั่นคือทางบรรเทาทุกข์ก่อนที่จะไปถึงนิพพานสมบัติ เราไม่ต้องทุกข์ในอบายทั้งสี่ ไม่ต้องทุกข์เพราะความยากความจน ไม่ต้องทุกข์เพราะจะต้องไปเกิดในอบายมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นไม่ต้องไป อยู่ในมนุษย์อยู่ในเทวดานี่แหละ นั่นคือทางบรรเทาทุกข์
Nhất là à, khi mà chư tăng được ổn rồi, à, chư tăng sẽ à, học và hành được tốt rồi, chư tăng sẽ dạy dỗ các cư sĩ để mà cho các cư sĩ à, biết theo chư tăng đã học đó. À, tức là nơi sasana này có à, bốn mươi tám ngàn à, tham khẳng, à, cho nên mình phải học rồi hành, xong rồi mình phải dạy để cho cư sĩ à, là người nào cũng vậy, cũng vậy à, cho tốt để mà mình à, được cái à, biết cái sự tốt của à, Đức Phật đã dạy dỗ, à, cho nên mình sẽ à, tới cái chỗ mà tốt như là à, Sukate à, bảy à, tầng gì đó. À, cho nên khi mà mình được phước này rồi, à, phước đó sẽ ủng hộ mình cho mình à, thành người à, tốt, mình khỏi à, làm gì mà à, nó nó khó khăn. À, nếu mà mình không có phước, mình làm gì cũng khó hết. À, cho nên cái phước đó sẽ giúp đỡ, sẽ giúp mình à, khi mà mình ở kiếp này mình cũng được hạnh phúc an vui, hay là mình đi kiếp sau mình cũng hạnh phúc an vui.
ก็ชี้ทางบรรเทาทุกข์นี่คือยกตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างให้ดูตอนนี้อาตมาก็ทำ ทำอะไรบ้าง เช่นญาติโยมจะแต่งงานอาตมาก็จะสอนหน้าที่สามีห้าอย่าง หน้าที่ภรรยาห้าอย่าง เช่น ยกย่องให้เกียรติไม่นอกใจมอบความเป็นใหญ่ให้ ให้เครื่องแต่งตัว อันนี้หน้าที่สามีห้าอย่างครบ หน้าที่ภรรยาล่ะ หน้าที่ภรรยาก็เก็บรักษาทรัพย์ไว้ดีบริหารจัดการงานเป็น สงเคราะห์ญาติสามีด้วย แล้วก็ไม่นอกใจ ขยันไม่เกียจคร้าน อันนี้ก็คือเรียกว่าหน้าที่ภรรยาก็ทำครบ นะ หลังจากนั้นล่ะ โอ้ หน้าที่ของชาวพุทธ เราต้องดูแลพระศาสนาด้วยปัจจัยสี่ แล้วก็นำเอาหลักธรรม คือไตรสรณคมศีล กุศลกรรมบท มาประพฤติปฏิบัติเพื่อ นะ ดูแลพระศาสนา ตอบแทนบุญคุณพระศาสนา ก็เรียกว่าได้นำเอาหลักธรรมเนี่ยมาสอนญาติสอนโยม ให้ สามีรู้จักหน้าที่สามีภรรยารู้จักหน้าที่ภรรยาบุตรล่ะนะบุตรก็รู้จักหน้าที่ดูแลพ่อแม่ รักษาวงตระกูลนะแล้วก็ทำตนให้เป็นผู้สมควรรับทรัพย์มรดกนะเรียกว่าไม่เกียจคร้านนะก็เชื่อฟังคำสั่งสอน ลูกก็รู้จักหน้าที่ลูก พ่อแม่ก็รู้จักหน้าที่ที่พ่อแม่ควรทำต่อลูก อันเรียกว่านำเอาหลักธรรมมาบอกกล่าวสั่งสอนเกิดอะไรขึ้น สังคมเนี่ยที่จะมีความทุกข์มีปัญหาในสังคมปัญหาสังคมก็ลดลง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  เพราะพระสงฆ์องค์เจ้าได้เรียนรู้หลักธรรมคำสั่งสอนเช่นจากสิงคาโลวาทสูตรนะสิงคาโลวาทสูตรก็คือหน้าที่นะหกอย่าง ถ้าเป็นพระต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อญาติโยม ญาติโยมก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อพระ ถ้าเป็นพ่อแม่ก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อลูก ถ้าเป็นลูกก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อพ่อแม่ ถ้าเป็นสามีก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อภรรยา ถ้าเป็นภรรยาก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อสามี ก็เรียกว่าถ้าเป็นนายก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อลูกจ้าง ถ้าเป็นลูกจ้างก็ต้องทำหน้าที่ห้าอย่างต่อนายจ้าง ต่างคนต่างทำหน้าที่เพราะรู้จักหน้าที่ แล้วหน้าที่เหล่านี้ใครจะบอกกล่าวสั่งสอน พระสงฆ์ที่ท่านเรียนปริยัติอย่างกระจ่างชัด ท่านก็จะนำเอาหลักธรรมะพื้นฐานเหล่านี้มาสอนให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ หน้าที่ศีลธรรม หน้าที่พลเมืองพลเมือง หน้าที่สามี หน้าที่ภรรยา หน้าที่ลูก หน้าที่พ่อแม่ หน้าที่พระสงฆ์ที่ดูต้องดูแลญาติโยม หน้าที่ของญาติโยมต้องดูแลพระสงฆ์ ก็เรียกว่าต่างคนต่างรู้จักหน้าที่ เพราะท่านได้เรียนเอาจากเช่นพระสูตรสิงคาโลวาทสูตรเป็นต้น เอามาเรียนรู้ให้กระจ่างแล้วก็นำมาบอกกล่าวสั่งสอน สังคมไม่บกพร่องต่อหน้าที่ ความทุกข์หรือปัญหาในสังคมก็ลดลงลดลงลดลง นั่นแหละชี้ทางบรรเทาทุกข์ เป็นตัวอย่างที่ยกมาให้เห็นว่าเรียนแล้ว พระท่านเรียนแล้วช่วยสังคมได้อย่างไร ช่วยสังคมให้รู้จักหน้าที่ แล้วทำตามหน้าที่ของตน เมื่อสังคมทำตามหน้าที่ของตนเนี่ยบ้านเมืองก็สงบสุข ครอบครัวก็ร่มเย็นเป็นสุข ก็มีความเข้มแข็งภายในครอบครัว มีความเข้มแข็งภายในสังคม ก็เรียกว่าไปไหนมีแต่คนทักทายกัน มีแต่คนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีแต่คนสวัสดีให้เหลือกับทักทายปราศัยยิ้มแย้มต่อกันและกัน เพราะทุกคนต่างรู้หน้าที่ โดยที่อาศัยพระสงฆ์ท่านเรียนปริยัติจนกระจ่าง แล้วก็นำเอาความรู้นั้นมาถ่ายทอดให้เราเข้าใจอย่างง่าย และลงมือไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างง่ายดายนั่นเอง
Nhất là khi mà chư tăng được học à, hành biết rồi, à, giống như à, chư tăng sẽ à, dạy cái điều mà à, vợ sẽ thăm năm điều à, của vợ, rồi à, chồng có sẽ thăm năm điều của chồng, thì à, vân vân của con con người mà là uh, พุทธศาสนาก็sẽ thăm điều mà người พุทธศาสนาnày à, sẽ thăm. À, cho nên à, giống như à, người à, mà vô à, có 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 sila à, sutta, giống à, mình sẽ có Kammapada, à, Kammapada mười, à, mười điều nữa là mình sẽ là người tốt trong sasana này. À, cho nên à, um, chư tăng có là người à, duy nhất trong sasana này. Nếu mà không có chư tăng mình không thể à, học và hành à, được. À, nếu mà có chư tăng học hành rồi mình sẽ học theo chư tăng, chư tăng sẽ dạy mình để mà mình biết. À, giống như trong cái à, Kharawasa Sutta, à, Kharawasa Sutta, à, tức là à, Đức Phật đã dạy con à, làm thế, như thế nào đối với cha mẹ, à, cha mẹ phải làm như thế nào đối với à, con, con gái, à, hay là người mà giàu, à, người mà à, có à, con cái, mình phải dạy dỗ con cái như thế nào để là người thành người tốt trong cái à, sasana này. À, cho nên sasana này là nếu mà mình à, được học hành, à, con có sẽ biết à, cái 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 điều mà con à, sẽ thăm, à, cha mẹ có thể biết là điều mà cha mẹ có à, phải phải làm. À, cho nên à, sasana này là mình không thể mà không học được, à, cho nên mình phải học và hành à, cho biết để mà cho à, tương lai của mình được hạnh phúc an vui, hay là à, mình đi kiếp sau mình sẽ hạnh phúc an vui thêm nữa.
ก็อันนี้ก็คือยกตัวอย่างกับพื้นฐานที่ท่านเรียนรู้ธรรมะอย่างถูกต้องจนกระจ่าง แล้วก็นำเอาหลักธรรมนี้ไปสอนญาติโยม ญาติโยมก็จะเห็นผลสังคมสงบสุข แม้แต่คนป่วยในห้อง ไอ ซี ยู ในห้อง ซี ซี ยู ตอนนี้สามารถนำเอาหลักธรรมไปใช้ เช่นไปให้ศีล ให้กรรมฐาน และก็สวดมนต์ให้คนป่วยฟังในโครงการ Palliative Care การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย Palliative Care เนี่ย ถ้าคนป่วยหมดหวังแล้ว ต้องจากโลกนี้ไป เขาได้ศีลล่ะ ไปสู่สุคติ เขาได้กรรมฐานล่ะ มีสิทธิ์บรรลุก่อนจะตาย เรียกว่าบรรลุปุ๊บ ตายปั๊บ เป็นชีวิตสมัสีสี มีสิทธิ์ ถึงไม่ได้ขนาดนั้นล่ะ ฟังเสียงสวดจิตเกาะอยู่ในบทเสียงไปไหน ไปเป็นเทวดา ไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้แต่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู ห้อง ซี ซี ยู ได้ศีลจากพระสงฆ์ ได้กรรมฐานจากพระสงฆ์ ได้ฟังพระปริตรจากพระสงฆ์ คนป่วยเนี่ย ป่วยแค่กาย ใจก็จะเริ่มเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นก็เหลือแต่กายต้องรักษาตามอาการตามหยูกยาตามที่หมอสั่งแต่จิตใจนะได้รับการเยียวยาจากพระธรรมแล้ว คนป่วยจะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตคนป่วยจะสดชื่นขึ้นมาถึงร่างกายมันไม่ไหวนะแต่ได้ไตรสรณคมแล้วได้ศีลแล้วได้กรรมฐานแล้วคนป่วยในชื่นใจพอชื่นใจแล้วมีกำลังใจบางคนเนี่ยก็หายจากป่วยโดยเฉพาะไปทดลองในโรงพยาบาลในหลายโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งร้อยคน ที่หมดโอกาสทางการรักษา ได้ศีลได้กรรมฐานได้ฟังพระปริตร หายป่วยกลับบ้าน ประมาณสิบคน จากร้อยคนที่หมดโอกาสแล้ว แต่พอได้ศีลได้กรรมฐานได้ฟังบทสวดมีกำลังใจขึ้นมามีเรี่ยวแรงขึ้นมา อย่างต่ำสิบคนหาย ที่เหลือล่ะ ไปสู่ปรโลกอย่างสุขสบายเพราะมีศีล มีกรรมฐานและ ได้ฟังเสียงสวดเกิดปีติที่จิตเกาะอยู่ในเสียงในขณะที่สวดเพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็จะมีหลายครั้งนะที่ไปสวดให้ในห้อง ไอ ซี ยู ก็จะใช้เมตตาสูตรใช้โพชฌงคปริตใช้สักกตวาบางครั้งก็ใช้คิริมานนทสูตรนะคิริมานนท์เนี่ยตอนนี้มันสูตรมันยาวนะมันยาวมันก็เลยอ่ะเอาแค่ง่ายๆกันแล้วกันนะเมตตาสูตรเป็นหลักและเมตตาสูตรพอได้ฟังเมตตาสูตรนะได้ฟังโพชฌงคปริตได้ฟังสักกตวาแต่ก่อนจะมาฟังตัวเนี้ยได้กรรมฐานนะได้กรรมฐานก่อนกำหนดลมหายใจเข้าออกพอได้กำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วได้กรรมฐานอ่าแล้วก็ได้ได้ศีลได้ศีลเป็นเบื้องต้นได้ไตรสรณคมได้ศีลแล้วก็ได้กรรมฐานแล้วก็ฟังบทสวดเกิดอะไรขึ้น พลังใจกำลังใจเกิดกับคนป่วยนะซึ่งตัวนี้ก็ได้ทำมาต่อเนื่องนะทำมาต่อเนื่องทำอยู่ประจำปัจจุบันก็ยังนะไปโรงพยาบาลไปให้ศีลไปให้กรรมฐานไปอ่าให้ สวดให้คนป่วยฟังนะโดยเฉพาะเมตตาสูตรนี่ก็จะสวดประจำซึ่งพอได้ฟังเสียงสวดแล้วคนป่วยหลายๆคนมีความสุขใจจากการได้ยินเสียงสวดอ่าเดี๋ยววันนี้จะสวดให้ฟังก็แล้วกัน ยัสสานุภาวโตยกาเนวัฏเสนติภิงสนัง ยัมหิเจวานุยุนจันโตรตินทิวะมตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโตจะปะปังกินจินาปัสสติเอวมาติกุณูเปตัง ปริตตันตัมพนามะเห กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตะสันตังบดังอภิสเมจาสโกอุชูจาสุชูจาสุวโจจะสมุตุอนัตติมานิ สันตุตโกจะสุปโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุโกติ สันตินทริโย จะนิปโกจะอัปปะคโภกุเลสุอนันุคิโท นะจะคุธมาจเรกินจิเยนวิญญูปเรอุปาวัตยุง สุขิโนวาเคมิโนนตุสเพสตาภวันตุสุขิตัตถา เยเกจิปานาโพตติตะสาวาทาวราวะนวเสสา ทีฆาวาเยวะมันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุรา ทิฏฐาวาเยจะทิฏฐาเยจะดูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตัตตา นะปโรปรังนิกุเพตนาติมัญญทะกถจินกันจิพยาโรสนาปฏิกสัญญาณามยมันยสะทุกขมิชยะ มาตายธานิยังปุตตังอายุสะเอกปุตตะมนุรักขี เอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสัมปตัง ติทันจรังนิสินโนวะสยาโนยาวตัสสะวิคตะมิโท เอตังสติงอธิทยะรามเมตังวิหารังอิธมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมมสีลวาดัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินยาเคทัง นะหิชาตุขัพเสยังปุนเรติ ติ บทชังโคสติสังฆาโต ดัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปาสาธิโพชฌังคาจตถาปเร สมาธุเบกขโพชฌังคาสเตเตสัพทัสสินา มุนินาสมถคาตาภวิตาบหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงตมเยนาโทมกลานันจกัสสปัง คิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตาเทสยิ เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะปิปีลิโต จุนทัตเถเรนตัญเยวะพนาเปตวานสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาบาทาตมหาวุธาสิทานโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปีมเหสินัง มัคคาตากิเลสาวาปตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา สักกตวาบุตรรัตนังโอสทังอุตมังวรัง หิตังเดวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสทังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสทังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาวุปสเมนตุเต
Sa thú, sa thú, sa thú. Giống như cái ngài đã đọc hồi nãy, người ta kêu là Metta Sutta hay là Bojjhanga Sutta. À, nếu mà chư tăng đã học hành biết cái à, Pa, Pariyatti, tức là chư tăng hiểu được tốt trong Pariyatti rồi, khi mà có người bị bệnh ngồi ngủ trong bệnh viện i xê u, à, chư tăng có sẽ lấy cái Pariyatti mà chư tăng đã học rồi đi dạy cho người mà bị bệnh i xê u trong bệnh viện, à, giống như à, cho cái Sila, à, cho học à, Kammathana, à, như Anapanasati Kammathana, vân vân. À, mình à, chư tăng hiểu Kammathana nào có sẽ dạy dỗ để mà người mà bị bệnh i xê u à, gần à, mất hay là gần chết đó, à, nếu mà người đó hiểu trong cái à, Kammathana à, có sẽ là thoát khỏi được cái sự đau khổ, à, hay là có thể à, đi tới Sukati hay là có thể đi tới Nibbana. À, nhưng mà à, ít nhất là nếu mà không có được đi thử, à, tới Nibbana cũng có được tới Sukati à, bảy tầng, à, à, vân vân. À, cho nên à, cái Sutta này là kêu là Metta Paritta và Bojjhanga Paritta, Ngài đã đọc hồi nãy, à, giống như Metta Paritta Yasa Yata Sado Yakha vân vân, à, mà mình đã từng học hay là từng nghe à, bằng tiếng Việt hay là tiếng Myanmar. À, đây là Ngài đã đọc bằng tiếng Thái, à, để cho mình biết và là tiếng Thái đọc như thế nào. À, sư hồi xưa cũng đọc được nhưng mà bây giờ đọc không được, à, cho nên à, à, muốn giải thích à, về Metta Paritta, à, giống như hồi à, Đức Phật còn à, là có à, chư tăng nhiều vị đã đi à, làm Kammathana, tức là à, làm hành thiền à, ở trong rừng, à, có nhiều cây à, mà có à, người ta kêu là Amanusa hay là không phải là người ở trong cái đó, à, cho nên nếu mà chư tăng ở dưới cây, người ta sẽ không thể ở trên cây được, à, cho nên phải xuống rồi ở dưới, à, rồi đợi, à, tính là chút nữa chư tăng sẽ về, à, sẽ về chùa, mình có thể à, đến ở à, giống à, trông như cây đó à, bình thường rồi, à, cho nên đợi đợi lâu mà chư tăng không à, không thèm về, à, à, chư tăng có muốn ở dưới cây mà lớn đó để mà hành thiền, à, trong ba tháng. À, cho nên người đó là à, người mà à, à, Manusa đó biết là à, chư tăng không về, cho nên làm cho chư tăng sợ, à, người mình kêu là ma quỷ gì đó, à, à, cho nên chư tăng có một ngày hai ngày không sợ, à, lâu ngày có cũng sợ. À, tại vì chư tăng còn là người bình thường, không phải là Ariya, là người bình thường giống như mình. À, nếu mà làm nhiều lần hay là nhiều ngày nhiều tháng, chư tăng cũng không thể ở được. À, cho nên về à, đi à, gặp Đức Phật. À, Đức Phật nói nếu mà à, à, chư tăng à, à, ngài muốn à, đi chỗ, chỗ khác mình khỏi đi, à, mình à, đi chỗ đó à, rồi ở bình thường, nhưng mà phải lấy cái à, à, người ta kêu là Avuta à, để mà à, ở được, tức là à, Đức Phật cho Parita này để mà à, cho chư tăng học à, Parita xong rồi à, Parita, à, đọc Parita đó rồi ở à, trong à, à, dưới à, cây lương đó. Sau đó có không có à, sự mà làm phiền cho chư, à, chư tăng à, đó được nữa. Rồi chư tăng hành thiền tới à, Arahanta, à, tới Arahanta, à, rồi à, sau này có à, nếu mà ai muốn đi ở trong rừng hay là trong núi đó, mình có thể học cái Parita này à, để mà cho mình là ở trong đó được ổn, à, không có sự làm phiền à, gì đó tới mình. À, rồi một cái sutta nữa là Bojjhanga Parit, à, Bojjhango Sati Sangha Do Dân Dân, à, như ngài đã đọc rồi đó. À, cái Parita này nếu mà có người bệnh giống như à, ngài Moggallana đã bị bệnh, rồi ngài đã nghe sutta này, à, ngài có đã à, hết bệnh, à, cho nên à, ngài đã đọc cái Parita này cho mình nghe là bằng tiếng Thái Lan, nhưng mà.